เอ้ย สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งจัดงานแต่งงานไป แล้วก็จากนั้นก็มาเริ่มทำงานใหม่นะคะ หลังจากที่ตกงานอยู่เกือบปีเลยทีเดียวก็คือเคยเล่าไว้ในคลิปไว้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมาชีวิตหลังแต่งงาน ชีวิตหลังเริ่มทำงานใหม่เป็นยังไงบ้างค่ะ ชีวิตหลังแต่งงานบอกได้เลยว่าก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมค่ะ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังโสดเหมือนเดิมเลย เพราะอะไรน่ะล่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้คือยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้คุณสามีก็ยังอยู่ที่เกาหลีนะคะ ก็ยังคงแบบ แยกกันอยู่เหมือนเดิม ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่าเราอะเพิ่งได้กรีนการ์ดไป แล้วก็หลังจากได้กรีนการ์ดเนี่ยเราก็เดินเรื่อง อ่า ผ่านทาง ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ ให้เขาอะพิจารณาเคสของนางก็คือเป็นพิจารณาเคสผ่านจาก อ่า นอกประเทศนะคะ ดังนั้นมันก็อาจจะใช้เวลาหน่อย ก็คือตอนนี้นางก็เลยยังรอวีซ่าอยู่นะคะ ก็หวังว่าภายในสิ้นปีนี้เคสนางจะอนุมัติแล้วนางก็จะสามารถที่จะบินมาอเมริกาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักทีค่ะ สรุปแล้วก็คือหลังแต่งงานก็ยังคงอยู่คนเดียวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็พอพูดถึงว่าอยู่คนเดียวเนี่ยก็เป็นโมเมนต์ที่อยู่คนเดียวจริงๆนะ ก็คือสมัยก่อนนี่อาจจะยังมีแบบมีเพื่อนแก๊งคนไทยที่ยังคง hang around ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้คือเพื่อนๆก็คือย้ายไปเมืองอื่นกันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ตัวคนเดียว อยู่คนเดียวก็คืออยู่คนเดียวจริงๆนะ เวลาไปร้านอาหารไปกินข้าวอย่างนี้ก็คือไปคนเดียว แต่เราก็ยังก็ก็รู้สึกเฉยๆนะการอยู่คนเดียว แต่ว่าเริ่มมีโมเมนต์แบบ ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ ฉันอยู่คนเดียวแล้วผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือล่าสุดเนี่ยเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารเกาหลีร้านหนึ่งใช่ป่ะ แล้วเขาก็ เอ่อ ให้เรารอคิว ก็คือก็รอคิวปกตินั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่าเรารอคิวนานกว่าปกติ เพราะคนที่มาทีหลังเราอะ มันก็ได้โต๊ะกันไปแล้วอะ โดยที่เราก็แบบ เมื่อไหร่จะถึงคิวกูสักทีวะอะไรอย่างงี้ จนกระทั่ง มันมาตามหากลุ่มหนึ่งที่แบบ อ่ากลุ่มนี้ถึงคิวเธอแล้ว แต่อีพวกนั้นน่ะ คือมันไปแล้วไง พวกมันเห็นว่าคนเยอะ มันก็ไม่รอ แต่อีนี่ที่มาก่อน แล้วก็เมื่อไหร่จะถึงคิวฉันสักทีก็เลยโพล่งไป แล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวฉัน ฉันยังไม่ได้โต๊ะเลย นางก็ถามชื่อนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วนางก็เลยแบบ มันก็ไม่มีทางเลือกอะ เพราะว่าอีโต๊ะเนี่ยมันว่างแล้วใช่ไหม มันก็เลยให้เราเข้าไปนั่ง โดยที่ โต๊ะนั้นนั่งได้ประมาณสี่คน แต่มันให้เรานั่งคนเดียว แล้วก็แบบ เออ ในที่สุดกูก็ได้โต๊ะสักที แต่มันก็เป็นอารมณ์แบบ ปล่อยโต๊ะใหญ่ให้กูเลยเนาะ อะไรอย่างนี้ เราก็เข้าใจนะว่าร้านมันอยากจะได้แบบ อยากได้ลูกค้านั่งโต๊ะเยอะๆ เพราะมันก็ได้เงินเยอะกว่าถูกป่ะ แต่เราก็ ก็เราอยากนั่งกินในร้านไง มันก็เลยเป็นความน้อยใจแบบ เราไปนั่งกินคนเดียวผิดตรงไหนอะไรอย่างงี้ แต่เราก็เข้าใจร้าน แล้วเราก็เข้าใจตัวเอง ดังนั้นวิธีการของเราก็คือ กูไม่ไปกินข้าววันศุกร์เย็นแล้ว เพราะว่าคือมันคนเยอะมาก ก็จะหลีกเลี่ยงการไปกินข้าวคนเดียวนอก นอกบ้านตอนวันศุกร์นะคะ แล้วก็ซื้อมากินที่บ้านแทนอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบ <laughs> อยากเริ่มอยากมีเพื่อนกินข้าวแล้วอ่ะ จะได้รู้ไม่รู้สึกผิดที่ไปกินข้าวที่ร้านนะ เข้าใจปะ แล้วเรื่องงานเราเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่เราเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับเรื่องงานว่าเราได้งานใหม่ใช่ป่ะ คือเป็นตำแหน่งในมหาลัยที่ชื่อว่า Research Scientist นะคะ ก็ แต่แต่จริงๆอ่ะเราทำงาน คู่ควบคู่สองตำแหน่งก็คือเป็นตำแหน่งในมหาลัยด้วย แล้วก็เป็นตำแหน่งของบริษัทด้วยนะคะ ก็คือเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากมหาลัย แล้วก็เงินเดือนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้จากบริษัท มันอาจจะฟังดูงงๆนะ แต่คือด้วยความที่แลบที่เราเคยทำงานด้วยเนี่ยเขาอะ กำลังพัฒนาเทคโนโลยีบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะเป้าหมายของการพัฒนานี้คือเขาอะอยากจะ เอาไปขาย จุดเริ่มต้นก็คือเขาก็เลยไปสมัครทุน Startup Company ของของ รัฐบาลนะคะ ก็ได้ทุนมา พอเขาได้ทุนมาเขาก็เลยมาเปิดบริษัท ที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ spin out company ออกมาจากมหาลัยนะคะ คือตัวเราก็ยังทำงานใต้มหาลัย ก็คือห้องแลบมันก็อยู่มหาลัยนั่นแหละ สรุปก็คือเราก็ทำงานภายใต้สังกัดของมหาลัย แล้วก็ภายใต้สังกัดของบริษัทด้วย อย่างวันหนึ่งอะถ้าเราไปทำเข้าไปทำงาน แปด ชั่วโมงอะไรเงี้ย สี่ชั่วโมงก็คือเป็นทำงานให้มหาลัยก็คือลงชั่วโมงไว้ สี่ชั่วโมง แล้วก็อีก สี่ชั่วโมงที่เหลือก็คือลงให้บริษัท ซึ่งมันก็เป็นงานชิ้นเดียวกันนี่แหละ แต่คือแค่แบบเอออย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากมหาลัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่นับเจ้าของบริษัทอะเราคือลูกจ้างคนแรกของบริษัท มันก็เลยแบบโอ้ รหัสพนักงานก็คือถ้าเกิดของเขาเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเราก็คือศูนย์ศูนย์สองอะไรประมาณเนี้ยด้วยความที่เราเป็นพนักงานคนแรกใช่ไหมเขาก็จะพยายามแบบ เล่านู่นเล่านี่ให้ฟังเออเนี่ยมี meeting กับบริษัทนี้มานะเขาก็สนใจมาลงทุนด้วยนั่นนะก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆเราก็จะเริ่มแบบหลังจากเข้าไปทำงานมันก็จะมีความรู้สึกแบบ อินอะอารมณ์แบบ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเราเข้าไปทำงานไปวันๆเพื่อที่จะให้มันเสร็จ เรามีความรู้สึกแบบว่า เอออยากให้งานมันไปไปต่อได้อยากให้เขาขายได้ก็คือเออถ้าเกิดเราเขาขายได้มันก็เป็นผลดีกับเราใช่ไหมเราอาจจะได้เงินเพิ่มอะไรอย่างนี้แล้วด้วยความที่หัวหน้าเราอะเขาเป็นคนจีนซึ่งอย่างที่หลายๆคนรู้อะว่าคนจีนเขาแบบ ขึ้นชื่อเรื่องของการทำงานหนักทำงานถวายหัวมากคือแล้วนางเป็นเจ้าของบริษัทไงนางก็จะเป็นอารมณ์แบบเข้าไปทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ แล้วเราที่ทำงานคู่กับเขาใช่ไหมคือมันเป็นการทำงานคู่กันไม่ใช่ทำงานแบบ อ่าเป็นโปรโปรเจกต์ตัวเองแล้วก็อ่านี่นะผลเป็นอย่างนั้นนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่คือมันคู่กันเลยดังนั้นถ้าเกิดเขาไปเราไม่เข้าไปเราก็จะ ตามไม่ทันว่ามันถึง step ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่จะให้เราเข้าไปทำงาน เสาร์อาทิตย์เจ็ดวันต่อสัปดาห์มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่เราไม่ได้ โอ ที ก็คือด้วยความที่มันเป็นงานแลบอะ เอ่อมันก็เป็นอารมณ์แบบเขาเรียกเหมาจ่ายคือไม่มี โอ ที อะทำเสร็จช้าเสร็จไวก็คือได้เงินเดือนเท่าเดิมอะไรอย่างงี้ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแจ้งความประสงค์ไปว่าวันเสาร์เข้าไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าเราต้องดำรงชีวิตเราต้องไปตลาดเราต้องทำกับข้าวเราต้องซักผ้าอะไรนี่นั่นคือมันก็เป็นชีวิตปกติของมนุษย์ทั่วไปที่ต้องมีวันหยุดถูกปะ แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยก็เลยแบบเอออารมณ์อร่วยอาจจะเข้าได้บ้างไม่เข้าได้บ้างแล้วแต่นะ ดังนั้นก็ทุกวันนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นแบบว่าวันอาทิตย์บางวันก็จะได้หยุด แต่วันวันอาทิตย์บางวันก็จะได้เข้าไปตอนบ่ายอะไรเงี้ย ซึ่งเออมันมันไม่ได้เต็มวันหรอกแต่มันก็อาจจะได้เข้าไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วที่แลบเราเนี่ยตอนนี้ก็รวมเราแล้วเนี่ยก็มีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน ซึ่ง แปด คนที่เหลือเป็นคนจีนล้วน เป็นคนจีนหมดเลย ซึ่งเราก็เป็นเรียกเรียกได้ว่าเป็นต่างชาติคนเดียวในแลบอะถ้าเกิดคนนอกมองเข้ามาในแลบใช่ปะก็คือเขาคงคิดว่าเอออีเนี้ยแลบจีนล้วนแน่นอน เพราะนี่ก็หน้าตาก็กลมกลืนอยู่ <laughs> ก็ปกติเราก็จะเข้างานประมาณเอ่อเอ่อระหว่างเก้าโมงถึงสิบโมงอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เลิกงานประมาณไม่เกินทุ่มหนึ่ง แต่มันก็จะแล้วแต่แลบแต่ละวันบางวันก็อาจจะเลิกช้าเลิกเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็เป็นเรื่องแบบเออมันยืดหยุ่นได้อะเราบางวันก็เออบางวันก็ยุ่ง บางวันก็สบายๆนั่งไถ TikTok ไปอะไรอย่างงี้ เราด้วยความที่เราอะเป็นต่างชาติคนเดียวในแลบนะ มันก็จะเป็น moment ที่แบบว่าเออถ้าเกิด discuss เรื่องงานคุยกันที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษกัน แต่ถ้าเกิดมีการแบบ moment เด็กน้อยในแลบเมาท์มอยกันอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่นางก็จะเมาท์มอยเป็นภาษาจีนชงเชงชงเชงแล้วแต่ แต่คือพวกนางก็ก็น่ารักอะนางบางทีถ้าเกิดนางอยากให้เรารู้เรื่องบทสนทนาด้วยนางก็จะพยายามเสวนากันเป็นภาษาเกาหลีเฮ้ยภาษาเกาหลี เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ก็ก็ถือว่าคนรอบตัวก็ถือว่าน่ารักนะ ก็เราก็อยู่มาก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อะไร ซึ่งเวลาพักเที่ยงส่วนใหญ่เราก็จะนั่งกินข้าวคนเดียว ซึ่งมันก็เออเป็นส่วนใหญ่จริงๆอะนั่งกินข้าวคนเดียวอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวงานของเรากับตัวงานคนที่อยู่ในแลบด้วยกันเนี่ยเหมือนเวลาพักเที่ยงบางทีมันอาจจะไม่ตรงกันอะเราไม่เราไม่ได้ plan เวลาเผื่อใคร แล้วก็ไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมารอกินข้าวอะไรอย่างงี้ก็คือ พร้อมก็กินแล้วแล้วแต่เลย แต่มันก็จะมีบางครั้งที่แบบเรามี meeting หรือว่าเรามีอะไรกันที่แบบเออเสร็จพร้อมกันเสร็จแล้วก็เออกินข้าวพร้อมกันอะไรเงี้ยแต่เราก็จะบางทีเราก็ยังเลือกที่จะแบบนั่งกินข้าวคนเดียวถึงแม้ว่ามันเป็นแบบ moment ที่เราสามารถนั่งกินข้าวกับเพื่อนได้จนกระทั่งมีวันหนึ่งอ่ะอ่าเพื่อนร่วมงานของเราที่เป็นหัวหน้าเราอะนางก็แบบเข้ามาคุยด้วยแล้วก็พูดแบบว่าเอ้ยเนี่ยเห็นเธอนั่งกินข้าวคนเดียวตลอดเลยอะเนี่ยวันนี้ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆสิเห็นเนี่ยเขานั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนู้นเนี่ยเหมือน <laughs> นางนางก็นางเห็นเรากินข้าวคนเดียวบ่อยๆนางคงสงสารนะแบบโอ๊ยนางนี่นั่งกินข้าวคนเดียวอีกแล้วดูเหงาๆน่าสงสารจังเลยอย่างเงี้ยแต่นี่คือไม่ได้อะไรเลยนางก็เออมันมันดีกว่าด้วยซ้ำที่เราจะมี moment อยู่กับตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่เราก็แบบอ่ะๆก็หอบข้าวหอบของแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกับพวกพวกเด็กน้อยเนี่ยแหละมันก็จะเป็น moment แบบเออพอไปนั่งกับพวกมันพวกมันก็ชงเช้งของมันก็ไม่ได้สนใจฉันอยู่แล้วปะก็อยู่ใครอยู่มันอยู่แล้ว สรุปสุดท้ายก็นั่งคนเดียวดีกว่า เอาจริงๆพอเรามานั่งนึกๆดูแล้วนะ ถ้าเอ่อถ้าเราอยากมีเพื่อนเนี่ย เพื่อนใหม่อย่างเงี้ยอะสมมติว่าเรียนจบมาแล้วมาทำงาน ถ้าเกิดไม่นับเพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนที่เรียนด้วยกันมาเนี่ย เพื่อนใหม่ของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่า ลองมองสภาพว่าสังคมของ คนที่ทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ย อย่างที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ ทุกคนมีดูมีภาระชีวิตเป็นเป็นอารมณ์แบบมาทำงานให้เสร็จเสร็จแล้วก็กลับไป บ้านตัวเองแยกย้าย ก็คือเป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ไม่ใช่เพื่อนในชีวิตที่จะไป hang out กันเสาร์อาทิตย์หรือว่านัดกินข้าวกันตอนเย็นอะไรเงี้ย เราก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดเราอยากมีเพื่อนใหม่ แล้วไม่ใช่เพื่อนร่วมงานของเราอะมันจะไปหาเพื่อนที่ไหนวะ แล้วยิ่งแบบ ที่ต่างประเทศที่อเมริกาอย่างเงี้ย เนาะเราจะไปหาเพื่อนที่ไหนวะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนที่เป็นเหมือนเราไหมที่ก็อยากมีเพื่อนใหม่นะ เออ อยากมีสังคมใหม่ๆ แต่กูก็ขี้เกียจไปคุยกับคนเปล่าวะ ก็แบบ แล้ว ทำไมชีวิตมันเหนื่อยจังเลยวะ อยากมีเพื่อนใหม่แต่ก็ขี้เกียจคุยกับคนอะ สรุปแล้วชีวิตตอนนี้ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ การงานก็เรื่อยๆ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานก็ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตความรักชีวิตครอบครัวก็ไปได้เรื่อยๆ ก็ไม่ทุกข์แต่ก็ไม่ได้สุขจนหวือหวาอะไรมากมายนะคะ แต่เรารู้สึกว่าแค่ไม่ทุกข์ ชีวิตมันก็เป็นความสุขแล้วอ่ะ จริงปะ สำหรับการอัปเดตชีวิตก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยววันหลังจะมาเมาท์มอยใหม่ ก็วันนี้บ๊ายบาย ไปละ